Tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We all are happy.
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับรายการเสียงตามสายประจำวันพุธที่ 27 ธันวาคม 2566 รายการเสียงตามสายจะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้มาฝากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับกระผมนายวิกันทกาศตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ พิธีกรผู้ดำเนินรายการครับ
และดิฉัน นางสาวพิญญพัฒน์จองคำ ตำแหน่งคนงาน พิธีกรผู้ดำเนินรายการคู่ในวันนี้ค่ะ
สำหรับช่วงแรกในวันนี้นะครับ กับข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคม 2566 เวลา 9:30 น.งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้นำรถบรรทุกน้ำออกปฏิบัติหน้าที่ ฉีดล้างสนาม ทำความสะอาดบริเวณด้านหน้าสำนักงานอาคาร สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ เพื่อเตรียมความพร้อมในงานโครงการแข่งขันกีฬา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสัมพันธ์นะครับ วันนี้นะครับวันพุธที่ 27 ธันวาคม 2566 เวลา 9:30 น.กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้ดำเนินการจัดโครงการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละโดยมีนายสังเขต ถาวิวัฒนาการ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ประธานการจัดการแข่งขัน กล่าวรายงาน และนายพิสิทธิ์มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ประธานในพิธีเปิดโครงการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสัมพันธ์ประจำปี 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ คณะครูสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละข้าราชการพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละเข้าร่วมโครงการกิจกรรมดังกล่าว และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆนะครับ ช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วง สาระน่ารู้นะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ใกล้มาถึงแล้ว หลายท่านอาจวางแผนการเดินทางไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ช่วงวันหยุดพิเศษแบบนี้ เรามาดู 6 ขั้นตอนการเตรียมความพร้อมรถยนต์ก่อนเดินทางวันหยุดเทศกาลที่รอคอยมาถึงแล้วนะครับ หลายครอบครัวมีแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยว แต่จะให้สนุกปลอดภัยจึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเดินทาง เมื่อเดินทางไกล จึงควรพักผ่อนให้เพียงพอ ระหว่างทางให้จอดพักเมื่อรู้สึกเมื่อยล้า หรือสลับกันขับกับเพื่อน หาอาหารว่างเบาๆ หรือผลไม้เปรี้ยวๆติดรถไว้ รวมถึงสิ่งที่ขาดไม่ได้ในช่วงนี้ คือหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือเช่นเดิมนะครับ ส่วนรถถือเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเตรียมพร้อมทุกครั้งก่อนเดินทาง โดยเช็คสภาพตามระยะทางที่กำหนด และตรวจเช็คสภาพทั่วไปก่อนเดินทางดังนี้นะครับ 1. เช็คเครื่องมือช่วยเหลือตรวจสอบอุปกรณ์ประจำรถ เช่น แม่แรง สายพ่วง แบตเตอรี่ ถังดับเพลิงเล็ก อุปกรณ์สะท้อนแสงเป็นต้นนะครับ 2. เช็คแบตเตอรี่และน้ำกลั่น เติมน้ำกลั่นให้อยู่ในขีดที่กำหนด สังเกตวันเดือนปีของแบตเตอรี่ หากใกล้วันหมดอายุควรเปลี่ยนก่อนการเดินทาง 3. เช็คไฟส่องสว่าง ทั้งส่องสว่างด้านหน้า ไฟเลี้ยว ไฟเบรก ต้องทำงานตามปกติ และปรับระดับไฟอยู่ในระดับมาตรฐานไม่ให้รบกวนรถคันอื่นด้วยครับ 4. เช็คน้ำในหม้อน้ำ ตรวจเช็คทั้งน้ำในหม้อพักน้ำให้อยู่ในระดับที่กำหนด ไม่น้อยเกินไป หรือไม่ล้นเกินไป ติดน้ำสำรองไว้ในรถเผื่อฉุกเฉิน 5. เช็คยางและแรงดันลม ตรวจสภาพดอกยาง สภาพยางให้อยู่ในลักษณะปกติ ไม่บวม ไม่มีรอยฉีกหรือทิ่มตำ เติมลมยางให้เหมาะกับรถ และ 6 นะครับ เช็คเบรก ตรวจทั้งระดับการเบรก โดยทดสอบเบรกว่าลึกเกินไปหรือไม่ และน้ำมันเบรกมีร่องรอยการรั่วซึมของน้ำมันหรือไม่ และเติมน้ำมันให้อยู่ในระดับที่กำหนด ขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนะครับ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพครับ
4 วิธีเลี่ยงอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ 1. เมาไม่ขับ เมื่อใดที่ผู้ขับขี่รู้สึกเมาหรือขาดสติ ไม่ควรขับขี่ยานพาหนะทุกชนิด เนื่องจากปัญหาเมาแล้วขับ เป็นสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุในช่วง 7 วันอันตราย ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการเมาแล้วขับ หรือควรงดดื่มแอลกอฮอล์เลย จะเป็นการลดอุบัติเหตุให้ดีที่สุดค่ะ 2. ง่วงไม่ขับ เมื่อผู้ขับขี่รู้สึกง่วง ก็จะจอดพักหรืองีบสัก 15 นาทีถึง 20 นาที หรือดื่มกาแฟ แต่ก็ควรจะดื่มก่อนที่จะงีบ เนื่องจากกาแฟไม่ได้ออกฤทธิ์ทันที แต่จะออกฤทธิ์ให้หลังเมื่อ 10-15 นาที อีกทางหนึ่งคือ หากิจกรรมเล็กๆ ที่สามารถทำได้ในขณะขับรถ เช่น การเคี้ยวหมากฝรั่ง ร้องเพลง หรือหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดอาการง่วง ทั้งนี้ตามประมวลฐานความผิดพรบขนส่งทางบก 2522 ระบุว่า ผู้ขับขี่รถขณะร่างกายหรือจิตใจหย่อนความสามารถมีความผิดตามมาตรา 103 บทลงโทษ ปรับไม่เกิน 5,000 บาท 3. ไม่ขับรถเร็ว วิธีการเลี่ยงไม่ขับรถจะสามารถลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุจากความประมาทได้ ซึ่งในปัจจุบันหากผู้ขับขี่เพิ่มอัตราความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด ทั้งพรบจราจรและพรบทางหลวง ได้เพิ่มโทษให้สูงขึ้นเป็น 10,000 บาท และข้อ 4 คาดเข็มขัดนิรภัยและสวมหมวกกันน็อกเสมอ ข้อปฏิบัติพื้นฐานในเรื่องความปลอดภัยทุกครั้งก่อนการขับขี่ยานพาหนะทุกชนิด ควรคาดเข็มขัดนิรภัยและการสวมหมวกกันน็อก เนื่องจากการช่วยลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุ และช่วยลดโอกาสการเสียชีวิตหรือบาดเจ็บให้น้อยลงได้ค่ะ
ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะครับ ทุกๆปีใหม่เหมือนเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ เพราะอย่างนั้นเรามาทำสิ่งใหม่ๆกันเถอะครับ และทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นทั้งสำหรับตัวของคุณเองและคนอื่นด้วย ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ 2567 ล่วงหน้ากันเลยนะครับ
เนื่องในเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลอง ขอให้พี่น้องประชาชนมีแต่ความรักและเสียงหัวเราะ เติมเต็มชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่าน ในช่วงเทศกาลปีใหม่และตลอดไปค่ะ
ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารต่างๆขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ที่เว็บไซต์ www.maehla.go.th หรือทางเพจ Facebook อบต.แม่หละ และสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 055-030-579 โทรสาร 055-030-539 หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ saraban_tak@maehla.go.th ศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ รายการเสียงตามสายออกอากาศผ่านทางหอกระจายข่าวไร้สายเป็นประจำทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์เวลาประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและทุกท่านยังสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังได้ผ่านช่องทาง YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละครับ
สำหรับวันนี้การประชาสัมพันธ์เสียงตามสายศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ มาพบกันใหม่ได้อีกครั้งกับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้ให้ชาวตำบลแม่หละได้รับทราบกัน ด้วยความปรารถนาดีจากผู้บริหารนำทีมโดยนายพิสิทธิ์มะละเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลต่างๆจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนของเราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ